สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้มาทำลาบ สุกกันครับผม ลาบเนื้อครับ นี่เราสับเรียบร้อยครับ นี่เนื้อ จะมีเครื่องในมีตับมี30กีบแล้วก็คะน้าครับผม เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับผม เดี๋ยวรวนเนื้อ วันนี้ทำลาบเนื้อสุกกินครับผม ยามเช้านะครับผม เดี๋ยว นี่ครับผม เนื้อลงไปเลยครับ ใส่น้ำนิดหน่อยครับผมรวนให้สุก เนื้อก่อนนะครับผม รวนเนื้อก่อนนะครับ พอสุกแล้วก็ ต่อไปก็เครื่องในครับผมรวนให้สุก วันนี้ ลาบ เนื้อครับผมสุก ดีครับผม เดี๋ยวไปรับชมตอนทำกันเลยนะครับผมเดี๋ยวรวนเนื้อรวนเครื่องในให้สุกก่อนครับผม โอเคครับผม เนื้อเราก็รวนสุกแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาลาบกันเลยครับผมวันนี้ลาบเนื้อครับสุกครับผม ได้กลิ่นหอมของเนื้อครับ วันนี้ลาบเนื้อครับผม เดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยครับเบื้องต้น ใส่พริกป่นนะครับ ใส่พริกป่นไปก่อนนะครับเบื้องต้น พริกป่นซื้อมาจากตลาดครับ ไม่ได้คั่วเองครับ ใส่พริกไปก่อนเลยชอบกินเผ็ดใส่เผ็ดใส่พริกเยอะๆครับ ต่อไปเป็นข้าวคั่วข้าวคั่วไว้ใส่ทีหลังนะครับ ต่อไปเป็นชูรสนะครับผม พอครับชูรส น้ำปลาสักหน่อยครับผมเพิ่มความเค็มนะครับ น้ำปลาชูรสไปแล้วทีนี้ก็จะเป็นข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่วเสร็จเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม เดี๋ยวแกะข้าวคั่วก่อน แกะข้าวคั่วไปนะครับ วันนี้เมนูยามเช้าของเราครับผมลาบเนื้อครับลาบสุกครับผม คลุกเคล้ากันเบื้องต้นนะครับ คลุกเคล้าได้กลิ่นหอม ของข้าวคั่วเลย ลาบสุกครับวันนี้ ต่อไปก็จะเป็น มะนาวครับเดี๋ยวหั่นมะนาวก่อน ใส่มะนาวไปด้วยลาบสุกครับผม เพิ่มความเปรี้ยว นะครับ มะนาว คลุกเคล้าอีกรอบครับผม หอมดีจัง เมนูยามเช้าเราวันนี้ครับลาบสุกครับผม เนื้อครับซื้อมาครับผม หั่นผักใส่เลยครับ ใส่ผักเข้าไปนะครับผมหอมผักชีครับ หอมผักชีผักชีไปเรื่อยนะครับ ลืมไปได้อย่างไรเนี่ย ใส่ซะหน่อย คลุกเคล้าครับทีนี้คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปกินกันเลยนะครับใส่สักหน่อย เดี๋ยวพี่ต้น ชิมกัน ใช้ได้ ต้องการความขมครับผม ดีครับผมใส่ดีไปดีขวดครับ น่าจะขมเยอะ สะระแหน่สักหน่อยครับผม เด็ดสะระแหน่ใส่สักหน่อยนะครับเพิ่มความหอม หอมสะระแหน่ วันนี้ลาบสุกครับผมลาบเนื้อครับเนื้อสุก อร่อยเลยด้วยกันนะครับผมยามเช้าของเราวันนี้เดี๋ยวชิมก่อนใส่ดีไปแล้วเมื่อกี้ ใช้ได้เลยผมนิดๆโอเคครับผม เดี๋ยวกินกันเลยครับผมสวัสดียามเช้านะครับวันนี้เรามากินข้าวเช้านะครับผม เมนูข้าวเช้าของเราวันนี้ ลาบสุกครับผมลาบเนื้อครับวันนี้ สวยๆครับ โอเคครับผมอันนี้ ผักนะครับผมเก็บมาจากทุ่งครับผม มีมะเขือพวงนะครับผมบวกงู มะเขือ นะครับแล้วก็มะระแล้วก็ มะเขือยาวลูกเล็กครับผมลูกสั้นๆนี่ นะครับชมกันนะครับผม มากินข้าวกันนะครับผมวันนี้ข้าวเช้าด้วยกันนะครับผม มาครับ กินข้าวกัน ลองนี่ก่อน ลองนี่ก่อนเลยครับ ลูกเล็กเลย มะระขี้นกครับ ยอด ขม ดีจังเลยครับ มะเขือยาวเลยครับต่อเลย ตับครับตับ มีพริกด้วยครับ ลาบครับผม ลาบเนื้อสุก นะครับ ทำเองเมื่อเช้านะครับผม มาครับผมอร่อยๆด้วยกันนะครับ เขือเปราะครับ กรอบดีแฮะ ลาบสุกครับวันนี้ เมนูยามเช้าของเราครับ ตับนะ มะเขือพวงครับ เด็ดเลยดีกว่า มาครับกินข้าวเช้าด้วยกันนะครับผม ลาบเนื้อครับ ลาบสุกวันนี้ มะระขี้นกครับเก็บมาจากทุ่ง กรอบ ขม ได้ใจ บวบงูหน่อยครับ กินเหมือนแตงครับผมบวบงู กรอบ กรอบ สดๆจากไร่ครับผม ผัก โอเคครับผม จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม อร่อยเลยด้วยกันนะครับผม ลาบเนื้อครับผมวันนี้ลาบสุกครับ สวัสดีครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องทวีลาภด้วยนะครับผมขอบคุณครับ